สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมนะก็ขออนุญาตมาแบ่งปันครับในส่วนของประกันสังคมที่มีการเยียวยานะครับพื้นที่สีแดงฮะจ่ายนายจ้าง 3,000 บาทต่อหัวแล้วก็ลูกจ้างเนี่ยรับเบิ้ล2เด้งครับใน 1 เดือนนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้อมูลกันที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของการเยียวยาผู้ที่มีประกันสังคมนะครับ เคาะเยียวยาประกันสังคมครับวงเงิน 7,500 ล้านบาทครับจ่ายลูกจ้าง 50% ครับของค่าจ้าง แถมให้อีก 2,000 บาทส่วนนายจ้างรับ 3,000 บาทครับต่อจำนวนแรงงานนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับกล่าวภายหลังการประชุมนะครับที่ร่วมกับทีมเศรษฐกิจว่ารัฐบาลครับได้เตรียมงบประมาณราว 7,500 ล้านบาทเนี่ยนะครับเพื่อเยียวยาประชาชนนะในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศสบค ฉบับล่าสุดในกลุ่มแรงงาน 6 จังหวัดครับไม่ว่าจะเป็นกทม นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาครครับ โดยการจ่ายค่าชดเชย 50% นะครับจากเหตุสุดวิสัยเป็นเวลา 1 เดือนนะครับพร้อมยืนยันว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 3 และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จะยังดำเนินการเหมือนเดิมตามที่กำหนดครับไม่มีการเลื่อนโครงการแต่อย่างใดนะครับในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส3เนี่ยนะครับก็มีข้อมูลอย่างที่หลายท่านรับทราบนะครับว่าจะมีการเลื่อนออกไปหรือไม่อย่างไรก็ถือว่ายืนยันชัดเจนครับหลังจากที่นะครับมีการแบ่งปันข้อมูลนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใครที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับระบบ Android นะครับตอนนี้อัปเดตมาเป็นเวอร์ชัน 11.4.0 แล้วนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดละยังไงก็อย่าลืมอัปเดตข้อมูลนะของแอปพลิเคชันของท่านเป็นเวอร์ชันล่าสุดไว้นะครับ ด้านนายอนุชาพิชยนันท์ครับเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกล่าวถึงมาตรการเยียวยาธุรกิจก่อสร้างนะครับร้านอาหารในกรุงเทพและปริมณฑลนะผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากสบคฉบับล่าสุดโดยกระทรวงแรงงานครับจะช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมโดยการจ่ายค่าชดเชยครับจากเหตุสุดวิสัย ให้กับนายจ้าง 50% ของฐานเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทนะครับและจะจ่ายเงินเพิ่มเติมให้กับลูกจ้างในระบบประกันสังคมครับอีก 2,000 บาทต่อราย เนื่องจากอาจจะมีบางธุรกิจนะครับไม่จ่ายเงินเดือนให้ลูกจ้าง ในช่วง 1 เดือนนี้นะครับหรือถูกลดเงินเดือนทางรัฐบาลครับจะจ่ายเงินเพิ่มเติมดังกล่าวให้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดล่าสุดนะครับเดี๋ยววันนี้ติดตามข้อมูลกันต่อนะว่ามีการประชุมนะครับคณะรัฐมนตรีจะมีโครงการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวยังไงติดตามข้อมูลกันครับสำหรับผู้ประกอบการนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลจะจ่ายเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมนะ 3,000 บาทต่อหัวของลูกจ้าง ที่อยู่ในบริษัทนะครับสูงสุดไม่เกินนะครับ200 คนเป็นระยะเวลา 1 เดือน ส่วนแรงงานที่อยู่นอกระบบประกันสังคมนั้นเนี่ยเลขาธิการสสช.ระบุว่าจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีนะ โดยกรณีนะครับที่ผู้ประกอบการหรือแรงงานที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมต้องรับความช่วยเหลือจะต้องขึ้นทะเบียนเข้าระบบประกันสังคมนะนายจ้างจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล 3,000 บาท ส่วนลูกจ้างสัญชาติไทยจะได้รับเงินเยียวยา 2,000 บาทครับในกรณีที่ผู้ประกอบการไม่สามารถขึ้นทะเบียนในระบบประกันสังคมได้เนื่องจากไม่มีลูกจ้างครับสามารถขึ้นทะเบียนในแอปพลิเคชันถุงเงินภายใต้โครงการคนละครึ่งเฟส3ภายใน 1 เดือนนี้นะโดยขอความร่วมมือครับธนาคารกรุงไทยในการตรวจสอบส่วนใหญ่จะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจในหมวดร้านอาหารเครื่องดื่มซึ่งจะได้รับเงินช่วยเหลือ 3,000 บาทเท่ากับว่าจะใช้งบประมาณประกันสังคม 3,500 ล้านบาทครับและจากรัฐบาลอีก 4,000 ล้านบาทนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาแบ่งปันในเรื่องของการเยียวยานะผู้ประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างแล้วก็นายจ้างที่จะต้องดำเนินการนะครับขอรับค่าชดเชยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อัปเดตข้อมูลนะให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันครับรวมไปถึงรายท่านนะฮะที่เขาเรียกว่าได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างถูกไหมฮะธุรกิจร้านอาหารต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งก็จะเป็นฉบับนะฮะของสบคที่ประกาศนะกลุ่มแรงงาน 6 จังหวัดนะครับกทมนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการและสมุทรสาครนะครับผมก็จะได้รับค่าชดเชย 50% ครับจากเหตุสุดวิสัยเป็นเวลา 1 เดือนนะครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันนะครับรวมไปถึงในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟส3โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้โครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับก็เป็นกรอบระยะเวลาเดิมที่กำหนดไปไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็ถือว่าอัปเดตข้อมูลกันครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ